ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลเนาะ ยายก็จะพา เอฟ ซี ไป ดูบ้านที่สร้างเสร็จหรือยัง ตามยายมาเลยค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ตามมาค่ะ ฝนตกก็ไม่นี่จากนี่เนาะ อันนี้บ้านเก่าบ้านที่ยายนอนอยู่ทุกวันนี้นะ ยังไม่ทันได้เสร็จเพราะว่ามา เพราะว่ามันสองห้องต้องใช้เงินเยอะแบบนี้ นะคะอันนี้เอาแค่ห้อง สี่เมตรครึ่งจากนี้ไปนอน จากที่ทาสีนี่นะนี่ จากที่ทาสีนี่ไปนะคะ ร้านยา ห้องอัดเสียง ห้องอัดเสียงห้องไลฟ์สดห้อง รับแขกค่ะ แต่บางทีเมื่อยแล้วก็ไม่รับแขกขนอนค่ะ <laughs> ยายก็จะนอนเนาะ เป็นห้องส่วนตัวค่ะ ห้องที่ทำงานห้องหาเงินค่ะ ฝนก็ตกแต่ว่ามัน มันตกไม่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  ตกไม่แรงค่ะนี่ค่ะหน้าบ้าน ไล่ให้ดูเนาะ ยังไม่เสร็จช่างเขาก็จะมาต่ออีก สวย อันนี้ช่างเขาก็จะมาต่ออีก นะคะ ข้างหน้าค่ะ นี่ค่ะ แต่ที่ดินนี่มันก็ จากนี่ออกมานี่นี่ มาถึงไก่เนี่ย ได้อีกหลังหนึ่งมา ต่อยาวออกมาเนี่ย มาตรงนี้ก็ ถ้าอนาคตมันดีเนาะก็มาตั้งร้านนี้ขายนู่นขายนี่ก็ได้ ขายส้มตำหรือขายหมูปิ้งขายอะไรก็แล้วแต่เราจะขาย เนาะขายขนมปังหรืออะไร เพื่ออนาคตข้างหน้าเวลาเราแก่นะไปไหนไม่ได้อะ สีนี้ค่ะสีม่วงอ่อน แต่ยังไม่ดูข้างในเนาะ ไปดูข้างใน ข้างใน นะคะ ข้างในก็สีควันบุหรี่ เหม็นฉี่ ช่างทำไผ่ช่างชื่อวิรชัยชาแนลนะคะ เขาทำให้ยายฟรีค่ะเขาไม่คิดค่าแรงค่ะ เขาให้ยายดันช่องค่ะ เพราะว่าเขาทำ ยูทูบ ค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะมา แต่ช่วงนี้ก็เขาก็ทำไผ่ให้อยู่หน้าบ้านยูทูบเบอร์นะคะ วันนี้ก็เจอเขาค่ะอันนี้ประตู จะไล่ให้ดูนะคะ แอร์ก็จะติดด้านโน้นคนก็จะนั่งด้านนี้และตรงนี้ยายก็จะใส่ผ้าม่านอยู่นะคะ แต่ยังไม่ได้ เดี๋ยวยังไม่ได้ไปดูผ้าม่านมันเท่าไหร่ค่ะ ผ้าม่านก็ยายก็จะเอาสี เอาสีม่วงๆของในเนี้ยยายคิดว่าของเฟอร์นิเจอร์อะไรเนี่ย ยายก็จะจัดสีม่วงค่ะ ยายเก็บเงินอยู่ค่ะเก็บเงินซื้อเฟอร์นิเจอร์ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้จ่ายค่าช่างเพราะว่า ยังไม่เสร็จนะคะเพราะว่าพื้นนี่ก็ ยังไม่ได้ปูกระเบื้องค่ะแต่ข้างในนี่โอเคแล้ว นี่ <coughs> เป็นไงคะ เอฟ ซี ด้วยน้ำพักน้ำแรงของยายค่ะ เพราะฉะนั้นนะทุกสิ่งทุกอย่าง ยายก็จะ <coughs> ต่อสู้ สู้ต่อชีวิตของเราเนาะ ห้องนี้ ทั้งทั้งเนี้ยมามาข้างเนี้ย สี่เมตรครึ่งค่ะ นายจะซื้อแอร์ด้วยค่ะเก็บเงินโอ้ยังนานค่ะแอร์นะ แต่ช่วงนี้ก็เอาพัดลมก่อน เดี๋ยวเก็บเงินได้แอร์ก่อนนะ ก็จะมาติดค่ะ ยายจะสั่งเฟอร์นิเจอร์ สีม่วงอ่อนหรือสี สี สีแบบไม้ก็ได้ ยายตั้งใจไว้นะ ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า นะคะยายก็ไปเรื่อยๆค่ะ ไปทีละนิดทีละนิด ไปทีละนิดทีละก้าวทีละก้าวเพราะเราแก่แล้วเนาะ เราก็ไม่มีความสามารถที่จะไปหาเงินเป็นกอบเป็นกำเราก็ต้องเก็บออมหอมริบไปทีละนิดละนิดนะเจ้าค่ะ ก็ไม่มีใครที่จะมาสร้างก็ไม่มีใครที่จะช่วยเราต้องพึ่งลำแข้งลำขาตัวเองพ่อแม่ให้เรามา พ่อแม่ให้มรดกเรามาก็คือสมอง คือสมองแล้วก็สายตาหู มือเท้าเขาให้มาครบแล้วค่ะมรดกของเราเนาะ เราก็ต้องอืม ก็ก็ดีแล้วนี่ที่ยายสร้างบ้านตอนแก่ได้ถึงขนาดนี้ยายก็ภูมิใจตัวเองนะเจ้าค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เปียกเนาะ เมื่อคืนเนี่ย ไม่เป็นไร ค่ะเดี๋ยวปิดไฟก่อนนะ ปิดหมดเลยนะคะ เดี๋ยวสร้างค่ะค่ะ ช่างเขาทำไม่เสร็จ ค่ะ นี่แหละค่ะ ด้วยน้ำพักน้ำแรงของยายค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ในคำพูดและการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ช่วยวิจารณ์ช่วยบอกยายด้วยบางครั้งยายก็มึนๆงงๆอยู่นะคะ อย่าว่ายายเลยเนาะความจำก็ไม่ค่อยจะดีค่ะ ขอโทษค่ะคลิปนี้ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้ยายหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย